ฮะ
มาสาย มาสายแดนนะคะ
ได้ครับ
แล้วก็สาวขายพวงมาลัยนะคะ ใครสนใจพวงมาลัยนะคะวันนี้นะคะ
หลายมือหมอคือโทรมาตอบแชทกัน เบิดมือเบิดวันมาตอบกันหายไป อยู่กับเขาหรือว่าจังใดหรือเขาจับได้คือบ่บอกกันแน่
พวงมาลัยนะคะพวงมาลัยด้านนี้เลยค่ะ พวงมาลัยค่ะ
ลงสตอรี่เพื่อหากับบอกมัน พอเธอคิดถึงก็คือมาไล่ให้นะสิตายแล้วนี่คิดโทษครับคิดโทษแน่ใจขาดแท้ขันเจ้าหนี้ไป
พวงมาลัยค่ะพวงมาลัยค่ะ ไอ้นู้นนะยังเนี่ย หาหนูเงินไว้แหละนี่หนูขายแต่กับเขาว น่ารักจังเลยอะ
ฮ่า
หนูขายกับเขาวอะไร
อยู่กับเขา สั้นบอก คือมุมบอกบอกกล่าวลอยมาบ่ได้ตีจากข่าวโอ้ ร้องได้ไหมจ๊ะ ลอยมาแน่มาแน่ได้บ่จะข่าวลอยมาแน่มาแน่ได้บ่จะข่าวคนทาง ทาง